ได้ยักถุงแล้ว ได้ยักถุงแล้ว ครับพี่น้องครับมื้อนี้คนอีสานพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นสีข้าวนะครับ บางคนก็ใส่รถเกี่ยวนะครับบางคนใส่รถเกี่ยวซึ่งไร่หนึ่งก็ประมาณ600กว่าบาทนะครับ600กว่าบาท แต่ว่าไถนา คนนี่เพิ่นใส่วิธีการเกี่ยวเอานะครับ วิธีการเกี่ยวเอา ข้าวก็บ่ได้หลายปานใดดอกนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง จ้างรถมาสีอยู่นะครับอันนี้เป็นการสีข้าวนะครับ ซึ่งพี่น้องก็อาจจะบ่ค่อยได้เห็น บ่ค่อยได้พอได้เห็นนะครับ อันนี้ก็มีพี่น้องไทบ้านนะครับเพิ่นมาซอยกันนะครับ มาซอยกันก็บ่ได้คิดเงินดอกผู้ที่มานี่เนาะ โดนๆจังเห็นเทื่อนึงนะครับถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง ยามแลงๆนะครับยามแลง แดดร่มลมตกเนาะ ไงเนี่ยจักหน่อยนะครับมีฝุ่นหลาย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของคนอีสานนะครับมื้อนี้ผม ถ่ายอยู่ที่บ้านสำราญตำบลโนนธาตุอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ก็ ส่วนใหญ่แล้วพี่น้องก็สิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วหมดแล้วนะครับ ผู้ที่บ่แล้วก็ยังหน่อยแล้วครับยังหน่อย ครับพี่น้องเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวใกล้สิหมดแล้วนะครับ แบตก็ใกล้สิหมดพอดี นะ ครับก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ในการสีเข่าในมื้อนี้นะครับ ได้จักถุงครับได้จักถุง ได้จักถุง ได้10ถุงนะครับ เท่าไหร่12ถุงนะครับ ได้12ถุง มื้อนี้ก็เป็นการ สีเข่าที่บ่หลายนะครับแล้วเร็ว นะครับได้12ถุงนะครับ มื้อนี้ก็ คนอีสานกับสิความรับพระจากพี่น้องไปก่อนนะครับเพิ่นก็สีแล้วพอดีสวัสดีครับ